สามห้า
วันนี้ ทาง Lazada นะคะ สั่ง 688i 2 ตัว ก่อนไหม มันไม่
รอดูกันมันจะมาเข้าล็อกเนาะตูดเนาะ
ลองทีละตัวเดี๋ยว ถ้าลอง2ตัวมันก็เสียงสนั่นลั่นทุ่ง ยุ่งวุ่นวาย เอา2ตัวพร้อมกันเหรอ
อืม ดูเลย
ลูกค้าคนเดียวนะคะ สั่ง 688i 2 ตัว ตอนนี้ 588 ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีใน ร้านเจ๊โหด688 ลองเลย เทสก่อนส่งให้ลูกค้า ลูกค้า Lazada เราก็ลองให้ เหมือนกันทุกคน เอาอุปกรณ์มาดูที่มีอะไรบ้าง เอามาสักตัวหนึ่ง หนึ่งตัวนะคะ ก็ประกอบด้วยตัวเลื่อย แล้วน้ำมัน แกลลอนผสมน้ำมัน ชุดคู่มือ ฝา ครอบ บาร์ โซ่บาร์ 11 นิ้วครึ่งของ New West เองเลยนะคะ
เป็นบาร์หัวเรียบ
เป็นบาร์หัวเรียบ ชุดประจงประแจ
ตอนหนึ่งตัว
ตัวนี้เขาจะใส่ถุงมาต่างหาก แล้วเราต้องไปทำ ใส่ประกอบเองนะคะ
มันนิวเว็บแท้
นี่ค่ะ 11.5 นะคะ 11.5 11 ครึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นบาร์หัวเรียบค่ะ ใส่กล่องของแท้ ทำไมลูกค้าสงสัยว่าของแท้ไหม เจ๊เป็นตัวแทน ถ้าเจ๊ปลอมเขาก็มาจับเจ๊เลย มีคนถามว่า 4,900 เนี่ยทำไมเป็นของแท้หรือเปล่า เป็นตัวแทน OREGON เองนะคะ นู่นค่ะ ป้าย OREGON ใช่หาได้ง่าย ๆนะคะ เจ้าของโรงงานมาเที่ยวหน้าร้านเอง แล้วก็เอามาให้ วันนั้นเขามากัน4คนนะคะ เจ้าของโรงงานด้วย นี่ค่ะ 1 ชุด 4,990 ของแท้ เขากลับมาแล้วนะคะ ส่ายหัวแล้วก็เดินหนีไป โอเคค่ะ1ชุด มีอุปกรณ์ดังนี้ แต่ถ้า2ชุด ตามนี้ค่ะ เอาเสื้อร้านมาแถมให้เขาด้วยปะ โอเคค่ะ2ตัวเลย เสื้อ2ตัวเลย สั่ง2ชุด Lazada ก็บริการให้เหมือนกันนะคะ ร้านเจโหด ไปเลยโด่งไปกินข้าวปะ เสื้อวาง2ตัว เก็บแพ็คส่งจบนะคะ พูดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวร้านอื่นเห็น
หรือใครสนใจสินค้าเกษตรเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูทางเว็บไซต์เราได้นะคะ เว็บไซต์ของเจ๊โหดไปจะเรียงรูปแยกอัลบั้มอย่างดีนะคะเนี่ยค่ะ เป็นอัลบั้มล็อกของใครของมัน อย่างเช่นซ้ายมือสุดอะค่ะจะเป็นเลื่อย STIHL แล้วก็ ล็อกกลางก็จะเป็นอะไหล่ของเลื่อยยนต์ STIHL MS 180 มีของแท้และของเทียมอยู่ด้านล่างนะคะ ดูง่ายชัดเจนค่ะ มีรูปมีราคา มีรหัสสินค้าครบค่ะ
เดิมค่ะ เจ๊โหดไม่ใช่เซเว่นโปรดเห็นใจ เปิดร้านจันทร์ถึงเสาร์ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น สะดวกเวลารับสายนะคะ ติดต่อได้เวลางานเท่านั้น บางทีอาจจะไปไล่กินข้าวบ้าง นอกเวลางานงดรับสายนะคะ สนใจสินค้าติดต่อเบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ 091-025-2575 โทรได้ไลน์ได้นะคะ หรือจะติดต่อเพจร้านเจ๊โหดการเกษตร เจ๊โหดการเกษตรจำง่าย จำขึ้นใจได้เลยค่ะ เจ๊โหดการเกษตรมีหนึ่งเดียวในไทย อาจจะมีหนึ่งเดียวในโลกด้วยซ้ำนะคะ ชื่อนี้ เจ๊โหดการเกษตร อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ถ้าต้องการมาที่หน้าร้าน ถนนเส้นบายพาสเลยค่ะ จำง่ายๆ 2 3 4ใกล้ๆกับ3แยก คูโบต้า ถึง3แยกคูโบต้า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เลี้ยวเข้าเส้นบายพาสเข้ามา 20 เมตร เลี้ยวปุ๊บ ชิดซ้ายเลย ร้านเจ๊อยู่ซ้ายมือร้านแรกเลยนะคะ ถ้ามาจากทางหล่มสักก็จะอยู่ขวามือก่อนถึง3แยก บายพาสคูโบต้า เลี้ยวซ้ายก็จะเข้าในเมืองนะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพ จาก3แยก ไล่กำนันจูนมา 15 กิโลเมตร เจอสยามคูโบต้า เลี้ยวซ้ายเข้าเส้นบายพาส เจอร้านเจ๊เป็นร้านแรกเลยค่ะ ถนน 234 จำให้ดี ถ้าจะเช็คอิน ดูหมุด ค้นหาเจ๊โหดนะคะ มันจะมีหมุดสีแดง ขึ้นชื่อว่าหจก.บุญสุขเกษตรนะคะ หจก.บุญสุขเกษตร ร้านเจ๊โหดจะมีหมุดสีแดงนะคะ ตามพิกัดนั้นเลยค่ะ จะมีหมุดสีแดงนะคะ ถ้าค้นหาใน Google จะขึ้นบ้านเลขที่ 99/9 นะคะ ถนน 234 ชื่อนี้ ชื่อเดียวค่ะ เจ๊โหดการเกษตร เบอร์โทรนี้เบอร์เดียวค่ะ โทรได้ แอดไลน์ได้ สนใจสินค้าติดต่อในเวลางานเท่านั้นนะคะ ลูกสองผัวหนึ่งโปรดเข้าใจเจ๊โหดไม่ใช่เซเว่นโปรดเห็นใจนะคะ ติดต่อในเวลางานเท่านั้นเปิดร้านจันทร์ถึงเสาร์6 วันแล้ววันอาทิตย์งดตอบไลน์งดรับสายนะคะ หากว่างก็จะรับจะตอบค่ะ
Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, nos quiere y me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como lo tiene. Hago música que entretiene. Mi música lo tiene fuerte bailando y se baila así. Se baila así. Se baila así. Se baila así. ¿Y dónde está mi gente? Me vamos a la tete. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah.
Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta.